ต่อไปแฟนพี่จะมานะครับ พี่ต้องสั่งสอนหน่อยละแบบมาช้าอะไรเงี้ยดูพี่ไว้เป็นตัวอย่างนะคุณดู ท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับว่าพี่เนี่ยยืนอยู่บนอะไรดูไว้แล้วตอนนี้แฟนพี่ก็มีการยิงกันไปทักกันขึ้นแล้วพี่จะช่วยได้หรือเปล่าวิ่งเข้าวงแบบนี้ก็เจอสวนกลับมานะครับคุณดูออกมาทางซ้ายแล้วก็ยิงกันมาทักกันขึ้นแล้วก็โดนสวนกลับมาเรียบร้อยโดน แล้วก็โดนสวนกลับมาโอ้โหเกินไปแล้วเป่าก่อหายเลย
I'm crying with my lover. I don't
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire เลยนะคนดูซึ่งตอนเนี้ยเกม Free Fire ก็มีการ collab กับเกม Street Fighter นะครับก็ตามข้างๆนี้เลยเป็นเกมชื่อดังในยุค เก้าสิบ เลยนะอืมดังมากๆเลยแล้วก็มีท่าแบบ พลังขึ้นเต่าด้วยแบบคล้ายๆเลยนะคนดู ต่อไปเรามาดูรายชื่อคนที่มีคะแนนขั้นสูงสุดเลยนะที่หนึ่งจะเป็นอาเฮลีที่สองเป็นอักษรพิเศษที่สามเป็นผมโบนั่นเอง เอาละคนดูสถานที่พี่เลือกลงเนี่ยก็จะเป็นคาตูริตาสกิว่านะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้มันแบบอ่านยากมากๆเลยอะคนดูอืมเอาเป็นว่าพี่เนี่ยจะเลือกลงตรงนี้แล้วก็ดีดไปตรงหอดูดาวเลยนะแต่พี่เนี่ยจะให้แฟนของพี่เนี่ยขึ้นไปก่อนนะครับมาดูกันเลยนะครับว่าแฟนพี่เนี่ยจะ ไปได้หรือเปล่านะอืมเพราะว่ามันต้องคำนวณด้วยนะนี่ก็ดูกันเลยว่าได้หรือเปล่า โอเคนะครับก็ไม่ได้นะเดี๋ยวพี่นำทางเอง ก็ขึ้นประมาณนี้เลยนะแล้วก็ไป มาดูกันเลยนะครับว่าจะแบบเลยหรือเปล่านะคนดู ก็ตามสภาพครับเลยอืมแต่ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าไม่เลยเยอะเท่าไหร่นะ ต่อไปแฟนพี่จะมานะ พี่ต้องสั่งสอนหน่อยละแบบมาช้าอะไรเงี้ยดูพี่ไว้เป็นตัวอย่างนะคนดู
เธอดูน่ารักกว่าใครต่อใครที่ฉันเคยได้เจอ เธอดูสดใสกว่า
เอาล่ะคนดูแล้วตอนนี้พี่ก็ได้ทำการแบบว่าพรางตัวนะครับตรงพุ่มหญ้ากับแฟนพี่เองนะครับคือแฟนพี่เนี่ยแบบว่าเก่งการเรื่องแบบคำนวณมากๆเลยนะแฟนพี่อ่ะไม่เคยคำนวณผิดเลยนะคนดูซึ่งตอนเนี้ยเนียนมากๆเลยนะไม่มีใครเห็นเลยนะดูพุ่มหญ้าบังเป๊ะเลยนะและตอนนี้วงก็ไปอยู่แล้วนะคนดูอืมแฟนพี่ก็มาทันพอดี ก็เราต่อไปเปล่าหรอกแฟนพี่ไม่อยู่แฟนพี่ก็เลยหมอบล้อพี่ก็เลยแบบอ้างไปงั้นแหละอืมไม่มีอะไรหรอกนะตามนั้นแหละ เอาล่ะคนดู ก็หลังจากที่วิ่งมาสักระยะหนึ่งนะท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับว่าพี่เนี่ยอยู่อะไรครับยืนอยู่บนอะไรดูไว้ก็ไม่รู้อ่ะเนาะก็แบบอะไรนิ่มๆไม่รู้อ่ะอืมไม่มีดูพี่ไว้พี่ได้ทำการเตะไปหนึ่งที ก็ ก็ดูพี่ไว้เป็นตัวอย่างนะคนดูแล้วนำไปใช้นะคือเป็นแค่แฟนอ่ะอย่าแบบเก่งกับ อืมอย่าเก่งกับไอ้นี่มากอ่ะโอ้ยพี่พี่โดนสวนสองทีท่านผู้ชมคิดดู แฟนพี่โหดเกินไป พี่แอบเลย อุ๊ย มีเรียกด้วย โอเคไปหน่อยละกัน เรียกทำไมอ่ะ อุ๊ยท่านผู้ชมแฟนพี่ให้ของอ่ะดูดิ ก็มือไม้ก็อย่าอ่อนนะก็ยกมือขอบคุณอะไรไปนะอืมก็ตามมารยาทเนาะก็ประมาณนั้นแหละ
เอากระเป๋ามา เอากระเป๋ามา
โอเคท่านผู้ชมก็เสียงดังฟังชัดนะ เอาละท่านผู้ชมก็ตามได้เลยนะคือถ้าแฟนเราขอเนี่ยเราก็ต้องให้นะแต่ถ้าเราไม่ให้เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็เรารู้กันอยู่นะ มันคือเรื่องจริงนะท่านผู้ชมไม่เชื่อหน่อยหรอวะ เอาละท่านผู้ชมหลังจากที่พี่เนี่ยได้ทำการวิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะก็เจอศัตรูสักทีแล้วดูจากทางรายชื่อในตาปอนเสียชีวิตไปแล้วนะคนดูตายวงแล้วเป่าหรือว่ายิงระเบิดถังอะไรเงี้ยแล้วก็ท่านนุกก็ยิงแพรวาไปนะ เอาละครับเราเจอศัตรูทางหน้าก็ยิงออกไปหนึ่งทีเหมือนจะไม่โดน ฝั่งตรงข้ามไว้วอลปิดนะฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะโดนล้อเหมือนกันนะ อืม นั่นไงดูจากแมปแล้วตอนนี้แฟนพี่ก็มีการยิงกันปะทะกันขึ้นแล้วพี่จะช่วยได้หรือเปล่าแฟนพี่ทำการลงไปแล้วนะ ไอ้เลยไม่ตั้งใจเล่นนะมาถามหน่อยแล้วพี่ทำการจะช่วยได้ป่ะพี่ปาระเบิดไปหนึ่งทีแล้วแฟนตรงข้ามก็ปาระเบิดแฟลชมาหนึ่งทีเหมือนกันไม่แน่ใจระเบิดควันหรือเปล่าแล้วมาดูกันเลยนะว่าแฟนพี่เนี่ยทำการชุบแล้วเอารูปยิ้มเกินไปแล้วเป้ายิงยิงแฟนพี่เลยอะถามหน่อยดิ เองทำผิดกฎหรือเปล่ารู้เปล่าเนี่ยมาตราข้อที่หนึ่งห้ามยิงแฟนพี่หยอกหยอก แต่พี่ทำการวิ่งอ้อมมาทางซ้ายแบบนี้แล้วจะเจอเจอเหมือนกันนะก็ระยะประชิดแบบนี้ฝั่งตรงข้ามอ้อมมาแล้วก็ยิงเรียบร้อยล้มไป ไอ้โบยเก็บ HakiHardzer ไปนะครับคนดูเก็บไปละเป้า ก็ถือว่าเก่งมากมันแล้ววิ่งเข้าวงแบบนี้ก็เจอสวนกลับมานะครับคนดูออกมาทางซ้ายแล้วก็ยิงกันมาทางกันขึ้นแล้วก็โดนสวนกลับมาเรียบร้อยโดนทางท่านนุบเก็บไป ตอนนี้ก็เหลือท่านนุบนะ แล้วก็อีกคนก็เป็น อักษรพิเศษเลยนะคนดูเฮ้ยชื่อเรียกยากจังวะเรียกอะไรดีเนี่ยถามหน่อยดิจะเรียกไงดีแล้วก็โดนสวนกลับมาโอ้โหเกินไปแล้วเป้าก่อหายเลยโดนสวนกลับมาทีเดียวแล้วนะเลือดเหลือแค่สี่สิบห้าหน่วยเองอะ แรงไปแล้วเป้าแล้วฝั่งตรงข้ามก็อยู่ทางเขื่อนเลยนะคนดู มาดูกันเลยนะครับว่าสองคนนี้จะเก็บได้หรือเปล่าหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะทำการยิงเก็บสองเลยนะคนดูเดี๋ยวลูกอักษรพิเศษทำการยิงยิงไปเรื่อยๆแล้วก็เรียบร้อยแล้วเก็บนิวยอร์กไปเลยนะคนดู เก็บไปแล้วเป้า เอาละครับคนดูสำหรับคลิปการวอลแคน ห้าสี่สปอร์ตก็มีเพียงเท่านี้นะครับอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าโชว์กันทุกคนนะพอดีแบบว่าพอดีต้องเล่นกับคนสำคัญด้วยดีโทษทีนะถ้าแบบขัดใจอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยละกันแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Peace ด้วยนะครับถ้าใครสนใจว่าแคน Peace เนี่ยก็ทักมาได้ทางแฟนเพจ ห้าสี่อีสปอร์ต ได้เลย